คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันศุกร์ที่ 6 สิงหาคม 2564 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย VIP นะครับ หากใครสนใจเข้ากลุ่มรับ VIP แบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มยังมีตัว Double VIP จากแอดมิน 45 นาทีนะครับ เป็น VIP ที่ผ่านการคัดจากเสืออีก 11 ท่าน เพื่อให้ได้ตัวที่ดีที่สุดในแต่ละวันมาให้สมาชิกได้ลงทุนทำกำไร และนอกเหนือจาก Double VIP แล้วนะครับ ยังมี VIP ของทีมงานเสือ 45 นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูลดูราคาไหลใช้สถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆ แบบนี้ก่อนใคร @45over แล้วบอกว่ามาจากเสืออิดด้วยนะครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอลฮอลแลนด์จูเปแลลีก เป็นการพบกันระหว่าง FC ไอโฮเฟนลงเล่นนัดเปิดสนามพบกับโวเลนดัมคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 1 นาฬิกา และความน่าสนใจของบอลคู่นี้นะครับ อยู่ที่ราคามาในทิศทางที่เจ้านั้นมั่นใจว่าทีมเยือนมีโอกาสที่ดีกว่าเพียงเล็กน้อยนะครับที่จะเอาชนะ และราคาในปัจจุบันก็กำลังไหลมาให้ความสำคัญกับบอลต่อ แต่ราคาอื่นๆนะครับกลับบอกว่าหากวันนี้บอลต่อมาเปิดเกมรุกบุกเข้าใส่ โอกาสที่จะโดนสวนกลับจนเสียประตูนั้นมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น แบบนี้จะทำให้เราลุ้นประตูได้จากทั้งสองฝั่งอีกด้วย สถิติในการเจอกัน 10 เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 8 เกมมี 2 ประตู 7 เกม ออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 4 เกม และทั้ง 2 ทีมทำประตูได้ทั้ง 2 ฝั่งไป 6 เกม เป็นทีมเยือนโวเลนดัมนะครับทำผลงานได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 และเมื่อลงทำการแข่งขันในบ้านของ FC ไอโฮเฟนทั้งหมด 6 เกม มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 5 เกม มี 2 ประตู 3 เกม และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไปเพียงแค่ 1 เกม มาดูฟอร์มส่วนตัวเจ้าบ้านกันนะครับ 10 เกมล่าสุด FC ไอโฮเฟนมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 5 เกม มี 2 ประตู 7 เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ 17 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป 11 ประตู ส่วนทีมเยือนโวเลนดัมนะครับ 10 เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 8 เกม มี 2 ประตู 9 เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึง 24 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป 13 ประตู ฟอร์มโดยรวมของเจ้าบ้าน FC ไอโฮเฟนนะครับ 5 นัดล่าสุดนั้นชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดย 10 เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 8 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 7 เกม และนัดล่าสุดนั้นแพ้ให้กับคู่แข่งมาด้วยสกอร์ 0 ประตูต่อ 2 ส่วนฟอร์มโดยรวมของทีมเยือนโวเลนดัมนะครับ 5 นัดล่าสุดนั้นชนะ 4 แพ้ 1 โดย 10 เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไปทั้ง 10 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 7 เกม และนัดล่าสุดนั้นเอาชนะคู่แข่งมาด้วยสกอร์ 4 ประตูต่อ 2 และราคาในวันนี้นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนโวเลนดัมบุกมาต่อที่ราคาปอปอโดยราคาที่เปิดมานั้นเป็นราคาที่โวเลนดัมอยู่ในเรทที่มีโอกาสในการเป็นผู้ชนะ หรือมีเหลี่ยมบอลที่ดีกว่าอยู่ในราคาเปิดนะครับ ส่วนในปัจจุบันนั้นราคากำลังไหลมาให้ความสำคัญที่มากขึ้นกับทีมเยือนโวเลนดัมโดยราคาในปัจจุบันบอกว่า เจ้านั้นให้เครดิตกับทีมเยือนว่าวันนี้มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะมีมากขึ้น และราคาอื่นๆจะเป็นอย่างไรเรามาวิเคราะห์กันเลยครับ ราคาวันนี้เปิดมาให้ทีมเยือนโวเลนดัมบุกมาต่อที่ราคาปอปอจ่ายน้ำ 0.80 ให้โวเลนดัมจ่ายน้ำ 1.05 ให้ FC ไอโฮเฟน ราคาพูตอนเปิดถ้า FC ไอโฮเฟนชนะจ่าย 3.20 ถ้าเสมอกันจ่าย 3.50 ถ้าโวเลนดัมชนะจ่าย 2.00 จากราคาเปิด 2.00 ของบอลที่ต่อปอปอแล้วจ่ายน้ำ 0.80 นั้น เป็นราคาที่บอลต่ออยู่ในเรทที่จะสามารถเอาชนะราคาไปได้ครับ จากราคาเปิดนะครับ ราคาผู้ชนะของบอลต่ออย่างโวเลนดัมอยู่ในเรทที่เชื่อได้ว่า วันนี้เจ้านั้นให้ทีมเยือนโวเลนดัมมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะไปได้ ส่วนราคาผู้ชนะของบอลรองอย่าง FC ไอโฮเฟนที่จ่าย 3.20 นั้น ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้เสียเปรียบมากนักนะครับ ดังนั้นแล้วจากราคาเปิดทั้งหมดบอกว่า เจ้านั้นให้ทีมเยือนโวเลนดัมมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะเหนือกว่าเจ้าบ้านเพียงเล็กน้อย และเจ้าบ้านนั้นเป็นรองจากราคาไม่มาก เพราะไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะเป็นฝ่ายเอาชนะ โอกาสที่ทั้งคู่นั้นยังมีพอๆกัน แบบนี้จะทำให้เราสามารถลุ้นประตูได้จากทั้งสองฝั่งอีกด้วย นี่คือราคาเปิดนะครับ ราคาในปัจจุบันนะครับไหลมาให้ทีมเยือนเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูก จ่ายน้ำ 0.95 ให้โวเลนดัมจ่ายน้ำ 0.90 ให้ FC ไอโฮเฟน ราคาพูรอบนี้ถ้า FC ไอโฮเฟนชนะใจ 4.50 ถ้าเสมอกันใจ 4.00 ถ้าทีมเยือนโวเลนดัมชนะใจ 1.73 จากราคาในปัจจุบันนะครับ 1.73 ของบอลที่ต่อครึ่งควบลูกแล้วจ่ายน้ำ 0.95 นั้น ยังไม่ใช่ราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาไปได้ครับ จากราคาในปัจจุบันนะครับ มีการไหลของราคาแฮนดิแคปจากเดิมตอนเปิดที่ราคาปอปอปัจจุบันไหลไปที่ครึ่งควบลูก เป็นการไหลมาให้ความสำคัญกับบอลต่อ ว่าตอนนี้โอกาสที่บอลต่อจะเอาชนะราคาเปิดนั้นจะมองว่ามีโอกาสที่จะทำได้นะครับ หรือหากเราตีความเป็นในลักษณะที่รูปเกมในสนามจะเกิดขึ้นนั้น ต้องบอกว่าจะเป็นรูปเกมที่ทีมเยือนจะมาเปิดเกมรุกบุกเข้าใส่เจ้าบ้าน โดยราคาพูของทีมเยือนวอลเลนดัมนั้น ถึงแม้จะไม่ได้ใช่ราคาที่การันตีในการเอาชนะเรทราคาแฮนดิแคป แต่การไหลนั้นเป็นการบ่งบอกว่าทีมเยือนจะมาเปิดเกมบุกนะครับ โดยความพยายามในการทำประตูที่ 2 นั้น จากการจ่ายน้ำของราคาแฮนดิแคป 0.95 เสืออิดมองว่ามีโอกาสที่จะสามารถทำได้อีกด้วย และราคาพูเสมอเต็มเวลาในปัจจุบันจ่าย 4.00 บ่งบอกว่าเกมในวันนี้นะครับจะมีประตูเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนราคาผู้ชนะของบอลรองในปัจจุบันจ่าย 4.50 เป็นราคาที่ก้ำกึ่งว่ามีโอกาสที่จะสู้ได้หรือสู้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นแล้วโอกาสในการเป็นผู้ชนะนั้นยังไม่ได้ปิดโอกาสบอลรองซะทีเดียว สุดท้ายเมื่อบอลต่อพยายามที่จะเปิดเกมรุกบุกเข้าใส่ โอกาสโดนสวนกลับจนเสียประตูนั้นก็ยังคงเกิดขึ้นได้ จากราคาที่ยังไม่ได้บอกว่าสู้ไม่ได้แบบนี้ วันนี้ลุ้นประตูทั้ง 2 ฝั่งครับ VIP เสืออิดวันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรก FC ไอโฮเฟนถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดโชคดีครับ